สวัสดีคนวันอังคารค่ะ ดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีนะ คลิปนี้สิ่งใดดีก็จะบอกว่าดี สิ่งใดไม่ดีก็ต้องบอกต้องเตือนกัน คนวันอังคารสัปดาห์นี้ถือว่ามีเรื่องราวข่าวดีนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์สาธุหกหก หกหก มาแน่ เลขเบิ้ลไปเลย หกหก เลขหกเนี่ย เลขหกเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตา ความช่วยเหลือ การได้รับโอกาสและความยุติธรรม เห็นไหม สัญลักษณ์ของไพ่ตราชั่ง การงานในสัปดาห์นี้เข้าตากรรมการ สิ่งดีๆที่ได้ทำไว้ความตั้งใจความเพียรพยายามนำมาซึ่งความสำเร็จ ผู้ใหญ่เห็นความดี ผู้ใหญ่ให้ความยุติธรรม ผู้ใหญ่ให้โอกาส การร้องขอขอเขียนย้าย การร้องขอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง วิทยาฐานะ มีโอกาสได้มีโอกาสประสบความสำเร็จ ข่าวดีเรื่องของการพูดคุยเจรจา อัศวินขี่ม้าขาวถือถ้วย เพศชายเพศหญิงนำมาซึ่งการเจรจา มีข้อเสนอที่ดีที่เป็นประโยชน์ที่น่าพึงพอใจ การคลี่คลายปัญหาสถานการณ์ ทุกอย่างกำลังจะจบ ทุกอย่างกำลังจะเคลียร์ ทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุด ตอนนี้หลายๆอย่างกำลังอยู่ในระหว่างทาง อยู่ในกระบวนการขั้นตอน ทำใจให้สบายแล้วยึดมั่นว่าสิ่งที่เราทำนั้นคือสิ่งที่ดี ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็น ทำดีย่อมได้ดี มีเกณฑ์การเปลี่ยนงาน มีเกณฑ์การย้ายงาน ใครตกงานว่างงานได้รับความเมตตากรุณา คนจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับความยุติธรรม ใครเขียนย้ายหรือรอคอยเปลี่ยนแปลงมีโอกาสได้แน่นอนสำเร็จสมหวัง ใครนัดลูกค้า ใครทำธุรกิจมีโอกาสได้โปรเจกต์ได้เงินได้งานปิดจ็อบ รวมไปถึงการทำธุรกรรม การทำสัญญา บางคนวางแผนจะขยับขยายธุรกิจกิจการ อยากวางแผนกู้เงิน ทำร้าน ขยายร้าน ขยายสาขา พัฒนาต่อยอดธุรกิจทำได้ เพราะฉะนั้นไพ่การงานดี ธุรกิจส่วนตัวเด่น การเดินทาง การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การได้รับโอกาสใหม่ๆ ดีใครที่ตกลงหุ้นส่วนหรือจะทำอะไร คนจะไปซื้อแฟรนไชส์หรืออะไรใดๆก็ตาม อ่านกฎระเบียบ อ่านกติกา แล้วก็อ่านส่วนแบ่งผลประโยชน์ดีๆ สัปดาห์นี้มีโชคลาภแบบฟลุกๆ โชคลาภอาจจะไม่ได้หมายถึงหวยอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นการซื้อหวยเนี่ย มีคนจับยัดใส่มือ ซื้อเลย อย่าปฏิเสธนะ สัปดาห์นี้ถ้ามีคนเอาลอตเตอรี่มายัดใส่มือ ให้รับไว้ อย่าปฏิเสธ คุณจะได้โชคได้ลาภ เพศหญิงก็ได้ เพศชายก็ได้ ตุ๊ดเกย์กระเทยทอมดี้ได้หมด เพราะมันได้ทั้งเพศชายเพศหญิง นอกเหนือจากนั้น คุณยังจะได้รับความช่วยเหลือทางการเงินที่ดี มีเรื่องการพูดคุยเจรจาผลประโยชน์คุณได้แน่ๆ ข้อเสนอดีข่าวดีโอกาสใหม่ๆช่องทางในการหาเงิน ส่วนที่เหลือย้อนกลับมาดูที่ความขยันนะ เพราะว่าเธอดูสิ ในมือข้างนี้ถือตราชั่งในมือข้างนี้ถือเหรียญ ขยันมากได้มาก ขยันน้อยได้น้อย นอนขี้เกียจอยู่บ้านก็ไม่ได้อะไรเลยเรื่องการเงินนะอาจารย์มองว่าทุกอย่างถือว่าดีเป็นจังหวะดีๆโอกาสดีๆในการสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้สร้างเนื้อสร้างตัวขอความช่วยเหลือขอความเมตตายื่นกู้ขอเงินเพิ่มขอเครดิตเพิ่มมันได้หมด แต่ข้อเสีย ระวังคนมาขอยืมตังค์มันจะมีคนมาขอยืมตังค์ ใจอ่อนได้นะแต่บางครั้งก็ดูด้วยว่าช่วยไปแล้วได้คืนไหมถ้าคิดอะไรไม่ออกอะถือว่าทำบุญหลักร้อยร้อยนะช่วยได้ถือว่าทำบุญไปไม่ได้คืนแน่ๆก็ทำบุญไปหรือถ้าจะแก้เคล็ดเสริมดวงไพ่แนะนำให้ทำบุญกับคนขอทานคนเร่ร่อนคนจรจัดคนยากไร้หรือทำบุญกับสถานสงเคราะห์ได้ทั้งสงเคราะห์เด็กได้ทั้งสงเคราะห์คนชราได้หมดหรือจะส่งเสื้อผ้ามาบริจาคทำบุญบนดอยสูงก็ได้บุญเช่นกันเนาะเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวง <coughs> ช่วงนี้อาจารย์จะเน้นเป็นพุทธคุณนะ สามพระอรหันต์ พระศิวลี พระอุปคุตพระสังกัจจายเรียกรวมกันว่าสามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภเน้นเสริมดวงโชคลาภเงินทองกินดีอยู่ดีแล้วช่วงนี้ดวงการเจรจาดวงอะไรใดๆค่อนข้างโดดเด่นแนะนำให้ติดตัวไว้พระอุปคุตนี่ช่วยเรื่องคุณไสยมนต์ดำปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ดีด้วยส่วนพระศิวลีนี่เน้นๆโชคลาภเงินทองแน่ๆส่วนเรื่องของสมเด็จพระสังกัจจายกินดีอยู่ดีอุดมสมบูรณ์นะคะ ชุดนี้อาจารย์แถมฟรีธูปมงคลให้นะสองร้อยสามสิบเก้าบาทส่งฟรีแต่ไม่มีเก็บปลายทางพื้นที่เกาะหรือดอยสูงขอคิดเพิ่มยี่สิบห้าบาทค่ะแคปหน้าจอไว้แล้วทักแชทมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ได้เลยค่ะดังนั้นดวงดีมีความสุขข้อเสนอดีโอกาสดีข่าวดีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีการจบการเคลียร์สถานการณ์พิมพ์สาธุหกหกสุขภาพอาการจะดีขึ้นตามลำดับใครที่แย่ๆมาก่อนหน้านี้จะได้เจอยาดีจะได้เจอหมอดีที่เหลืออยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำในการดูแลรักษาตัวเองและพฤติกรรมการใช้ชีวิตการกินการอยู่ย้ำนะคะ แต่โดยรวมไม่ถือว่าล้มหมอนนอนเสื่อหรือเจ็บหนักป่วยหนักสุดนะทุกอย่างสบายสบายดังนั้นสัปดาห์นี้มีแต่ความปิติยินดีแล้วช่วงสัปดาห์นี้เนื้อหอม คุยอะไรกับใครช่วงนี้จะสำเร็จ เสน่ห์ของคนวันอังคารจะออร่าบรรเจิดนะ คุยได้คุยสำเร็จมีแต่คนเข้าหาคนตกงานยิ่งสบายใจได้เลย มีแต่คนอยากร่วมงานกับคุณ ออร่ากระจายขอให้ได้งานภายในสัปดาห์นี้จะปิดจ็อบจะปิดโปรเจกต์จะนัดเซ็นสัญญาจะค้าจะขายจะซื้ออะไรสำเร็จได้ในเดือนนี้รีบทำ ใครไม่สบายใจอยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักแชทมาที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ดูดวงไพ่ยิปซี เริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาทค่ะ สวัสดีค่ะ